สาม ครับ คือเครื่องมือพื้นฐานทางคุณภาพ เจ็ด อย่าง หรือ เซเว่น คิว ซี Tools ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ดร เจ เอ็ม จูแลน ได้ถูกเชิญมายังประเทศญี่ปุ่น เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่ผู้บริหารระดับสูงภายในองค์กร และมีการนำเทคนิคการควบคุมคุณภาพมาใช้งานอย่างจริงจัง โดยได้รับความร่วมมือจากพนักงานทุกคนในองค์กร และถือเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนา และรวบรวมเครื่องมือที่ใช้ควบคุมคุณภาพ รวม เจ็ด อย่าง ที่เรียกว่า เซเว่น คิว ซี Tools มาใช้งานนั่นเอง เครื่องมือพื้นฐานทางคุณภาพ เจ็ด อย่างนี้ ประกอบด้วย หนึ่ง แผ่นตรวจสอบ สอง ผังพาเรโต สาม กราฟ สี่ ผังเหตุและผล ห้า ฮิสโตแกรม หก ผังการกระจาย และ เจ็ด แผนภูมิควบคุม สำหรับเครื่องมือตัวที่หนึ่งคือ แผ่นตรวจสอบ เป็นแบบฟอร์มที่มีการออกแบบช่องว่างต่างๆไว้เรียบร้อย เพื่อใช้ในการบันทึกข้อมูลได้ง่าย สะดวก ถูกต้อง และไม่ยุ่งยาก ในการออกแบบฟอร์มของแผ่นตรวจสอบทุกครั้ง ต้องมีการกำหนดวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน โดยมีวัตถุประสงค์ของการออกแบบแผ่นตรวจสอบ เพื่อเก็บข้อมูลคือ หนึ่ง เพื่อใช้เป็นแบบฟอร์มสำหรับการตรวจเช็ค โดยกำหนดเป็นหัวข้อที่ต้องทำการตรวจเช็ค ดังภาพตัวอย่าง สอง เพื่อใช้เป็นแบบฟอร์มสำหรับควบคุมและติดตาม ดูผลการดำเนินงานของการผลิต และ สาม เพื่อใช้เป็นแบบฟอร์มสำหรับการเก็บรวบรวมข้อมูล เพื่อนำไปใช้วิเคราะห์สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เช่น ลักษณะเฉพาะของปัญหา สาเหตุของปัญหา เป็นต้นครับ เครื่องมือตัวที่สอง แผนภูมิพาเรโต เป็นแผนภูมิที่ใช้แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง สาเหตุของความบกพร่อง กับปริมาณความสูญเสียที่เกิดขึ้น เริ่มจากแกน X จะจำแนกตามชนิด ชนิดของความบกพร่อง ตำแหน่ง หรือเครื่องจักรที่เป็นสาเหตุของความบกพร่อง ไปจนถึงสาเหตุอื่นๆของความบกพร่องที่เกิดขึ้น ในขณะที่แกน Y แทนจำนวนชิ้นงานเสีย หรือมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากความบกพร่อง หรือความถี่ของการเกิดของเสีย หรือความผิดปกติที่เกิดขึ้นจากความบกพร่องที่แจกแจงไว้ในแกน X นั่นเองครับ มาศึกษาตัวอย่างการสร้างผังพาเรโตกันนะครับ การสร้างผังพาเรโตสามารถช่วยในการวิเคราะห์หาจำนวนรอยตำหนิรูปแบบต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการพ่นสี และสามารถวิเคราะห์หาลักษณะรอยตำหนิ หรือชนิดของของเสียที่พบมากตามลำดับครับ จากที่กล่าวมาทั้งหมด สามารถสรุปประโยชน์ของผังพาเรโตได้ดังนี้ครับ สามารถใช้บ่งชี้ให้เห็นว่าหัวข้อใด สาเหตุใด หรือคุณลักษณะใดของชิ้นงาน ถือเป็นปัญหามากที่สุด ทำให้ผู้วิเคราะห์ สามารถเข้าใจลำดับความสำคัญมากน้อยของปัญหาได้ทันที การบ่งชี้ขนาดของปัญหา จะช่วยสร้างแรงโน้มน้าวจิตใจให้ผู้ปฏิบัติงาน เกิดความคิดอยากแก้ไขปัญหาได้ดี เป็นวิธีการที่ไม่ต้องใช้การคำนวณที่ยุ่งยาก และข้อมูลที่ได้ สามารถนำไปใช้ในการตั้งเป้าหมาย และเปรียบเทียบผลการปรับปรุงได้ เครื่องมือตัวที่ สาม กราฟ เป็นแผนภาพที่แสดงถึงตัวเลขหรือข้อมูลทางสถิติ จะใช้เมื่อต้องการนำเสนอข้อมูล และวิเคราะห์ผลของข้อมูล เพื่อให้ง่ายและรวดเร็วต่อการทำความเข้าใจครับ สำหรับคุณลักษณะของกราฟที่ใช้บ่อยๆ ได้แก่ หนึ่ง กราฟแท่ง สอง กราฟเส้น สาม กราฟวงกลม สี่ กราฟเรดาร์ และ ห้า กราฟเข็มขัด คลิกเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับ หนึ่ง กราฟแท่ง ใช้เพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างทางปริมาณ ลักษณะของกราฟแท่ง คือ ทุกแท่งมีความกว้างเท่ากัน โดยความสูงหรือความยาวของแต่ละแท่ง ขึ้นอยู่กับจำนวนที่ต้องการเปรียบเทียบ สอง กราฟเส้น ส่วนใหญ่ใช้เพื่อดูการเปลี่ยนแปลงของข้อมูล เมื่อเวลาหรือสถานการณ์เปลี่ยนไป ลักษณะของกราฟเส้น คือ ความสูงหรือต่ำของกราฟเส้นที่แต่ละจุด ขึ้นอยู่กับปริมาณหรือค่าของข้อมูล ที่เก็บได้ในแต่ละจุดหรือช่วงเวลา สาม กราฟวงกลม ใช้เพื่อแสดงสัดส่วนของสิ่งที่ต่างกัน ลักษณะของกราฟวงกลม คือ เป็นภาพวงกลม ซึ่งแยกเป็นสัดส่วนตามปริมาณที่เกิดขึ้นในแต่ละเรื่อง เพื่อช่วยให้เกิดความเข้าใจในความสัมพันธ์ของสัดส่วนได้ง่ายขึ้น สี่ กราฟเรดาร์ ใช้เพื่อแสดงภาพรวมทั้งหมดของสิ่งที่สนใจศึกษากับปริมาณที่เกิดขึ้นจริง ลักษณะของกราฟเรดาร์ คือ มีการกำหนดเป็นหัวข้อต่างๆที่วัดค่าได้ แล้วแสดงค่าหรือผลข้อมูลในแต่ละเรื่อง ซึ่งจะช่วยให้ผู้วิเคราะห์ สามารถมองเห็นในภาพรวมทั้งหมด และเกิดความเข้าใจที่ง่ายขึ้น และ ห้า กราฟเข็มขัด ถูกนำมาใช้เพื่อแสดงสัดส่วนของสิ่งที่ต่างกัน ไว้ในกราฟแท่งเดียวกัน ลักษณะของกราฟเข็มขัด คือ เป็นเส้นเข็มขัด หรือคล้ายกราฟแท่งในแนวนอน แต่แยกส่วนออกเป็นสัดส่วนตามปริมาณที่เกิดขึ้นในแต่ละเรื่อง ซึ่งจะช่วยให้ผู้วิเคราะห์ สามารถเข้าใจความสัมพันธ์ของสัดส่วนต่างๆได้ง่ายขึ้น เครื่องมือตัวที่ สี่ ผังแสดงเหตุและผล หรือผังก้างปลา คือ ผังที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างคุณลักษณะของปัญหา หรือผลกับปัจจัยต่างๆ หรือสาเหตุที่เกี่ยวข้อง ในราวปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ดอกเตอร์อิชิกาวะ แห่งมหาวิทยาลัยโตเกียว ได้เขียนสรุปความคิดเห็นของบรรดาวิศวกรที่เขาได้ร่วมสนทนาด้วย เกี่ยวกับปัญหาทางด้านคุณภาพของโรงงานแห่งหนึ่ง ออกมาเป็นแผนภาพ ซึ่งกล่าวได้ว่า ครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่มีการนำเอาผังแสดงเหตุและผล มาใช้ในวงการควบคุมคุณภาพ ในทางปฏิบัติ ผังแสดงเหตุและผลนี้มักจะถูกเรียกชื่อว่า ผังก้างปลา ซึ่งตรงกับภาษาอังกฤษว่า Fishbone Diagram ทั้งนี้เนื่องจากรูปร่างของผัง มีลักษณะคล้ายก้างปลานั่นเองครับ จากภาพจะเห็นได้ว่าปัญหาหรือผลที่เกิดขึ้นจะถูกเขียนไว้ที่ปลายด้านขวา ซึ่งมีลักษณะคล้ายหัวปลา ส่วนปัจจัยที่เป็นสาเหตุให้เกิดปัญหา หรือผลกระทบดังกล่าว จะถูกเขียนเป็นกิ่งแตกออกมาในลักษณะคล้ายก้างปลา เพื่อแสดงให้เห็นถึงการเชื่อมโยง ระหว่างสาเหตุนั้นกับปัญหาหรือผลที่เกิดขึ้น โดยสาเหตุหลัก ซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดจากปัจจัยที่สำคัญ ได้แก่ คน เครื่องจักร วิธีการทำงาน ไปจนถึงวัตถุดิบ จะถูกเขียนขึ้นมาก่อน ต่อจากนั้น สาเหตุรองและสาเหตุย่อย ซึ่งระบุรายละเอียด หรือที่มาของแต่ละสาเหตุหลัก จะถูกเขียนเชื่อมโยงแตกออกมาเป็นกิ่งตามลำดับ ดังนั้น จากภาพผังก้างปลาทั้งหมด จะช่วยให้ผู้วิเคราะห์ปัญหา สามารถมองเห็นสาเหตุทั้งหมดของปัญหา จนถึงรากแท้ของปัญหา ดังนั้น ผังก้างปลาจึงถือเป็นเครื่องมือหนึ่งในการวิเคราะห์หารากแท้ของปัญหา หรือที่เรียกว่า Root Cause Analysis นั่นเองสำหรับประโยชน์ของการใช้ผังก้างปลา นอกจากจะทำให้รู้ถึงสาเหตุของปัญหาแล้ว ยังจะช่วยให้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ความชำนาญ และประสบการณ์ของสมาชิกในกลุ่ม รวมทั้งยังช่วยให้สามารถมองเห็นภาพรวม และความสัมพันธ์ของสาเหตุที่ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆ ได้ง่ายขึ้นอีกด้วย ต่อมาเรามาศึกษาตัวอย่างของผังก้างปลา และการอ่านผังก้างปลา ซึ่งแสดงไว้ดังนี้ครับ วิธีการแรกคือการอ่านจากเหตุ เพื่อเชื่อมโยงไปหาผล คือ หิมะตกทำให้ถนนลื่น ถนนลื่นทำให้ควบคุมรถไม่ได้ หรือวิธีที่สองคือ การอ่านจากผล และอธิบายไปถึงสาเหตุ ดังนี้ ควบคุมรถไม่ได้เนื่องจากถนนลื่น ถนนลื่นเนื่องจากหิมะตก นั่นเองครับ เครื่องมือตัวที่ห้า Histogram เป็นแผนภาพในลักษณะของกราฟแท่ง ซึ่งแกน x แสดงช่วงของข้อมูล ส่วนแกน y แสดงถึงความถี่ หรือความถี่สัมพันธ์ของข้อมูล หรือช่วงข้อมูลนั้นๆ ฮิสโตแกรมเป็นเครื่องมือสำคัญที่ใช้สำหรับศึกษาการกระจายของข้อมูล โดยการสังเกตรูปร่างของฮิสโตแกรมที่สร้างขึ้นจากข้อมูลที่ได้มา การสร้างฮิสโตแกรมสามารถดำเนินการได้ดังนี้ครับ หนึ่ง แบ่งข้อมูลออกเป็นช่วงที่เท่ากัน แต่ละช่วงของข้อมูลเรียกว่า อันตรภาคชั้น สอง สร้างตารางสถิติ ใช้แสดงช่วงของข้อมูลทั้งหมด ระบุจำนวนหรือความถี่ของข้อมูลที่ตกอยู่ในช่วงของข้อมูลนั้น แต่หากต้องการสร้างฮิสโตแกรมความถี่สัมพัทธ์ให้คำนวณความถี่สัมพัทธ์ของข้อมูลที่ตกอยู่ในช่วงของข้อมูลนั้น และ สาม สร้างกราฟ ซึ่งแกน x แทนช่วงของข้อมูล ส่วนแกน y แทนความถี่หรือความถี่สัมพัทธ์จะได้ฮิสโตแกรมดังแสดงในภาพครับ การนำฮิสโตแกรมของข้อมูลคุณภาพของผลผลิตจากกระบวนการไปเทียบกับข้อกำหนดของผลิตภัณฑ์ สามารถแสดงตัวอย่างได้ดังภาพครับ จากภาพค่า เอส แอล หรือ แอล เอส แอล ย่อมาจาก Lower Specification Limit ซึ่งหมายถึงข้อกำหนดด้านล่างของผลิตภัณฑ์ ส่วนค่า เอส ยู หรือ ยู เอส แอล ย่อมาจาก Upper Specification Limit ซึ่งหมายถึงข้อกำหนดด้านบนของผลิตภัณฑ์ เมื่อเอาฮิสโตแกรมที่สร้างขึ้นจากข้อมูลคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่วัดได้จากกระบวนการมาเปรียบเทียบกับข้อกำหนดล่างและบนของผลิตภัณฑ์ จะเห็นได้ว่าหากข้อมูลของผลผลิตมีการกระจายตัวอยู่ภายในขีดจำกัดของข้อกำหนดจากภาพจะไม่มีผลผลิตที่เป็นของเสียหาย เนื่องจากไม่มีผลผลิตที่ออกนอกข้อกำหนดเลย เครื่องมือตัวที่ หก ผังการกระจาย คือผังที่ใช้แสดงค่าของข้อมูลที่เป็นผลมาจากความสัมพันธ์ของตัวแปร สอง ตัว ในแนวแกน x และแนวแกน y ว่ามีแนวโน้มของความสัมพันธ์ไปในทางใด เพื่อที่จะได้เข้าใจลักษณะของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น การสร้างผังการกระจายทำได้โดยการกำหนดค่าในแนวแกน x เป็นค่าที่ปรับเปลี่ยนไป ส่วนค่าในแนวแกน y เป็นค่าที่แสดงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากค่าแกน x ที่เปลี่ยนแปลงไป เช่น กำหนดให้แกน x หมายถึงน้ำหนักบรรทุกในการขนส่งสินค้าแต่ละเที่ยว ส่วนแกน y แทนค่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน จะเห็นได้ว่าเมื่อน้ำหนักบรรทุกเพิ่มขึ้น อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันจะเพิ่มขึ้นด้วย อันนี้เป็นการยืนยันข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการบรรทุกสินค้า และแสดงให้เห็นถึงลักษณะความสัมพันธ์ระหว่างน้ำหนักบรรทุกสินค้ากับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนั่นเองครับ เมื่อพิจารณาถึงลักษณะความสัมพันธ์ของตัวแปรสองตัวที่ปรากฏในผังการกระจาย จะพบว่าจากภาพค่า R คือค่า correlation coefficient หรือสัมประสิทธิสัมพันธ์ ซึ่งหมายถึงค่าที่ใช้วัดทิศทาง และระดับความสัมพันธ์เชิงเส้นตรง ระหว่างตัวแปรสองตัว แกน x และแกน y ค่า r จะมีค่าอยู่ระหว่าง ลบหนึ่งถึงหนึ่ง โดยเครื่องหมายของ r จะบอกทิศทางของความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร ถ้ามีเครื่องหมายเป็นลบ แสดงว่าตัวแปรทั้งสองมีความสัมพันธ์ในลักษณะแปรผกผันต่อกัน แต่ถ้ามีเครื่องหมายเป็นบวก แสดงว่าตัวแปรทั้งสองนั้นมีความสัมพันธ์กันในลักษณะแปรตามกัน มาถึงเครื่องมือตัวสุดท้าย แผนภูมิควบคุม คือแผนภูมิที่ใช้แสดงสถานะของกระบวนการณเวลาใดๆ เพื่อตรวจสอบว่าระดับความแปรปรวนของกระบวนการยังเป็นปกติหรือคงที่อยู่หรือไม่ แผนภูมิควบคุมประกอบด้วย เส้นที่สำคัญ สาม เส้นได้แก่ หนึ่ง เส้นกึ่งกลาง หรือ Center Line ซึ่งแสดงถึงค่ากลางของกระบวนการ สอง เส้นพิกัดควบคุมบน หรือ Upper Control Limit และ สาม เส้นพิกัดควบคุมล่าง หรือ Lower Control Limit ทั้ง สาม เส้นนี้จะถูกนำมาใช้เป็นเส้นเปรียบเทียบเพื่อดูว่ากระบวนการในขณะนั้นมีความผิดปกติหรือไม่ เส้นพิกัดควบคุมแสดงถึงขอบเขตความแปรปรวนของค่าวัดที่ยอมรับได้ว่า หากค่าวัดตกอยู่ระหว่างเส้นพิกัดควบคุมบนและล่าง จะถือว่ากระบวนการยังอยู่ในสภาวะปกติ แต่ถ้าหากมีค่าวัด ซึ่งเป็นผลมาจากการสุ่มเก็บข้อมูล ตกอยู่นอกพิกัดของเส้นควบคุม จะเป็นสัญญาณบ่งชี้ให้เราเห็นว่ากระบวนการเริ่มผิดปกติไป ซึ่งเราจะต้องทำการหาสาเหตุและดำเนินการแก้ไขต่อไปครับ ความแปรปรวนของกระบวนการย่อมเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา โดยปกติแล้ว ความแปรปรวนของกระบวนการผลิตย่อมเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา โดยมีผลมาจากความผันแปรของปัจจัยต่างๆ เช่น วัสดุ คนงาน วิธีการทำงาน และเครื่องจักร เช่น การปรับตั้งหรือการควบคุมเครื่องจักรที่ไม่เหมาะสม ความผิดพลาดของผู้ปฏิบัติงาน หรือวัตถุดิบที่ไม่ได้คุณภาพ เป็นต้น ความแปรปรวนที่เกิดขึ้นนี้ จะส่งผลกระทบต่อระดับคุณภาพสินค้า ดังนั้น แผนภูมิควบคุมจึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยเตือนให้ผู้ปฏิบัติงานได้รับทราบถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และหาทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและทันเวลาครับ ชนิดของแผนภูมิควบคุมสามารถแบ่งออกเป็น สอง ประเภทใหญ่ๆ ตามลักษณะข้อมูลที่สนใจ ซึ่งแสดงได้ตามสไลด์สำหรับรายละเอียดของแผนภูมิแต่ละประเภท และแต่ละชนิด จะได้กล่าวถึงในรายละเอียดต่อไปนี้ครับ แผนภูมิควบคุมในกลุ่มนี้ที่นิยมใช้มี สาม ประเภท ได้แก่ หนึ่ง แผนภูมิ X bar สอง แผนภูมิ R และ สาม แผนภูมิ S คลิกเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับ หนึ่ง แผนภูมิ X bar เป็นแผนภูมิที่ใช้ควบคุมค่าเฉลี่ยของคุณลักษณะที่วัดได้จากผลลัพธ์เชิงปริมาณ ซึ่งค่าที่ได้จะอยู่ในเทอมของความยาว อายุการใช้งาน น้ำหนัก ปริมาณ เป็นต้น สอง แผนภูมิ R เป็นแผนภูมิที่ใช้ควบคุมความแปรผัน หรือค่าการกระจายของคุณลักษณะที่วัดได้จากผลลัพธ์ โดยใช้พิสัยเป็นค่าวัด โดยแผนภูมิ R จะใช้ควบคู่กับแผนภูมิ X เสมอ สาม แผนภูมิ S เป็นแผนภูมิที่ใช้ควบคุมความแปรผัน หรือค่าการกระจายของคุณลักษณะที่วัดได้จากผลลัพธ์ เช่นเดียวกับแผนภูมิ R แต่จะคำนวณค่าวัดการกระจายด้วยค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ซึ่งจะมีประสิทธิภาพดีกว่าแผนภูมิ R เมื่อตัวอย่างของกลุ่มย่อยมีขนาดใหญ่ การใช้แผนภูมิในกลุ่มนี้ ส่วนใหญ่จะใช้ร่วมกัน ได้แก่ แผนภูมิ X bar ใช้ร่วมกับแผนภูมิ R เรียกว่า X bar R chart หรือแผนภูมิ X bar ใช้ร่วมกับแผนภูมิ S เรียกว่า X bar S chart นั่นเอง และประเภทที่ สอง แผนภูมิที่ใช้กับข้อมูลที่มีค่าของข้อมูลเป็นแบบช่วง หรือมีลักษณะเป็นค่านับที่เรียกว่า attribute data เป็นแผนภูมิที่ใช้ควบคุมกระบวนการ ซึ่งข้อมูลที่จะต้องการควบคุมหาได้จากการนับ เช่น จำนวนผลิตภัณฑ์ดีหรือเสีย จำนวนผลิตภัณฑ์ชำรุดหรือไม่ชำรุด จำนวนรอยตำหนิหรือไม่มีรอยตำหนิ เป็นต้น แผนภูมิควบคุมที่จัดอยู่ในกลุ่มนี้ได้แก่ หนึ่ง แผนภูมิ P หรือ P chart สอง แผนภูมิ พี เอ็น หรือ พี เอ็น chart สาม แผนภูมิ C หรือ C chart และ สี่ แผนภูมิ U หรือ U chart คลิกเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับ หนึ่ง แผนภูมิ P หรือ P chart เป็นแผนภูมิที่ใช้ควบคุมผลผลิตจากกระบวนการที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนด เช่น สัดส่วนชิ้นงานที่แตกหัก สัดส่วนหลอดไฟเสีย เป็นต้น สอง แผนภูมิ พี เอ็น หรือ พี เอ็น chart เป็นแผนภูมิที่ใช้ควบคุมจำนวนการผลิตจากกระบวนการที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดของกระบวนการ เช่น จำนวนชิ้นงานที่ไม่ได้มาตรฐานในแต่ละล็อตการผลิต ซึ่งแผนภูมิ พี เอ็น นี้มีหลักการเช่นเดียวกับแผนภูมิ P แตกต่างกันที่แผนภูมิ พี เอ็น ใช้ควบคุมจำนวน ไม่ใช่สัดส่วนของผลผลิตที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนด สาม แผนภูมิ C หรือ C chart เป็นแผนภูมิที่ใช้ควบคุมจำนวนรอยตำหนิ หรือข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นกับผลลัพธ์หรือผลผลิต เมื่อกลุ่มตัวอย่างย่อยมีขนาด หนึ่ง หน่วย เช่น จำนวนรอยตำหนิที่พบบนผืนผ้า ขนาด หนึ่ง ตารางเมตรเป็นต้น สี่ แผนภูมิ U หรือ U chart เป็นแผนภูมิที่ใช้ควบคุมจำนวนรอยตำหนิ หรือข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นกับผลลัพธ์หรือผลผลิต หนึ่ง หน่วย มักใช้ในกรณีที่จำนวนหน่วยของตัวอย่างที่สุ่มตรวจสอบคุณภาพ หรือเก็บข้อมูลในแต่ละครั้งไม่เท่ากันนั่นเอง สัญญาณที่แสดงถึงลักษณะความผิดปกติของกระบวนการ ไม่ใช่เพียงแค่การมีจุดออกนอกพิกัดควบคุมเท่านั้น แต่ยังรวมถึงลักษณะผิดปกติอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นในแผนภูมิควบคุม